สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ช่วงนี้ทุกท่านอยากรู้บ้างไหมคะว่าดวงการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ MOR_RINก็เลยมาให้ทุกท่านนะคะ ลอง ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ในการ เลือกไพ่ จะมีไพ่ให้อยู่2สำรับ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนเลือกว่าเราชื่อนี้นามสกุลนี้ต้องการอยากรู้ว่าดวงการเงินของเราตั้งแต่วินาทีนี้ก็คือวันที่เราเห็นคลิปดวงการเงินของคุณจะเป็นยังไงหลังจากนี้นะคะ นี่คือไพ่ชุดที่1นะคะ นี่คือไพ่ชุดที่2ก่อนที่คุณจะกดเลือกนะคะเป็นกำลังใจให้MOR_RINโดยการกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับMOR_RINนะคะ ให้เวลาทุกคนนะคะในการเลือกไพ่นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเลือกไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวMOR_RINจะลงคลิปเฉลยให้เลยนะคะเพราะว่าบางคนใจร้อนไม่อยากรอดูคลิปถัดไปนะคะก็เอาใจสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องการเงินของคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่1มาดูไปพร้อมกันนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณมีความเครียดความวิตกกังวลเรื่องการเงินของคุณอย่างมาก 2 ช่วงนี้นะ รายรับอาจจะไม่พอรายจ่าย คุณต้องอาจจะเอา เงินที่คุณเก็บอดออมเอาออกมาใช้ จนเงินที่คุณเก็บออมเนี่ย แทบจะเหลือน้อยหรือแทบจะไม่เหลือเลย หรือบางคนอาจจะต้องเอาบัตรที่มีอยู่นะคะไปกดเป็นเงินสด ใครกำลังเจอเหตุการณ์นี้อยู่นะคะ ให้คุณ ทำบุญ โดยการทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ไม่ต้องเยอะแต่ให้คุณทำบ่อยๆเรื่อยๆเพื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณไม่ว่าในอดีตชาติหรือปัจจุบันนะคะมา ได้รับแล้วขอให้เปิดทางขอให้คุณรอดพ้นวิกฤตการเงินครั้งนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะสำหรับที่เลือกไพ่ชุดที่1นะคะถ้าเปิดเจอแล้วนะคะ แล้วดวงการเงินของคุณเป็นตามคำทำนายให้รีบไปทำตามคำแนะนำที่บอกนะคะดวงการเงินของคุณ จะค่อยๆดีขึ้นจะไม่ได้ดีแบบพลิกฝ่ามือแต่ว่าจะค่อยๆดีขึ้น2ในช่วงของการ ช่วงนี้นะเป็นวันเข้าพรรษาพอดี ให้คุณหมั่นทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ ให้ กับ เจ้ากรรมนายเวรของคุณให้เขาเปิดทาง บทสวดที่แนะนำก็คือบทสวดมหาจักรพรรดิ คุณจะสวด 108 จบ หรือคุณจะสวดตามกำลังวันเกิด หรือคุณจะเลือกสวด 9 จบ เอาแล้วแต่คุณ ถูกจริตถูกใจในการอยากสวดนะคะ เสร็จแล้วกรวดน้ำ อะไรก็แล้วแต่ที่มันติดขัดมันจะโล่งและดีขึ้นนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ทำแล้วได้ผลเป็นยังไงก็ค่อยส่ง feedback บอกกลับมานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่2นะคะ ว้าว คุณจะมีโอกาสมีโชคลาภ ลาภลอยนะคะ หรือจะได้อะไรมาแบบง่ายๆฟุกๆ อย่างที่2อาจจะมีโอกาสได้ลาภได้โชคก้อนใหญ่ ที่สำคัญมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะสำหรับคนที่ได้เลือกไพ่ชุดที่2นะคะ ขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนาย ขอให้คำทำนายจงเกิดขึ้นในเร็ววัน เมื่อคุณได้เงินมาไม่ว่าจากช่องทางใดจากการทำมาหากินของเราเอง จากธุรกิจการงานของเราเอง มาจากโชคลาภของเราก็แล้วแต่แบ่งเงินทำบุญไม่ต้องเยอะแต่แบ่งทำเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่2นะคะ ก็ขอให้คำทำนายเกิดขึ้นโดยเร็ววัน สำหรับคนที่เลือกไพ่ที่1ก็ขอให้คุณพ้นวิกฤตการเงินโดยเร็ววันเช่นกันนะคะ หวังว่าเคล็ดเล็กๆน้อยๆที่บอกไปนะคะ จะทำให้ดวงการเงินของคุณดีขึ้น ยังไงอย่าลืมฝากกดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้กับ MOR_RIN ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ